มื้อนี้มาตามความฝันพ่อร่วมสุขเพิ่นฝันว่า มีผีพ่อชายหรือภูมิเจ้าที่มาขออยากเป็นเสี่ยวกับเพิ่นมาหาเพิ่นอยู่บ้าน ในความฝันเพิ่นก็ได้ลูกย่างไปนำเขาอีหลีคล้ายๆว่าเป็นความจริงเพิ่นว่า งวดก่อนมาให้ศูนย์ห้าออกศูนย์หกงวดนี้มาอีกแล้วผู้เก่านั่นล่ะเพิ่นว่า ผีผู้เก่ามาขอเป็นเสี่ยวผูกเสี่ยว ว่ามึงคือสัวแท้กูให้มึงมึงก็บ่ได้เราก็เลยว่าโอ๊ยมึงก็ให้ตัวตรงๆนะกูบ่ค่อยมีเงิน มึงให้ศูนย์ห้ามันก็บ่ถูกแล้วเราเลยว่าจั่งซี้งวดนี้มาให้อีกแล้ว สิเป็นตัวใดไปตามได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับพ่อลมสุขคร
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีคัรับ
บ มื้อนี้มารวยกับแม่ตุ้ยก็มาสองช่องคือเก่าเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้มาตามในทางพ่อลมสุขในงวดก่อนเพิ่นบอกคักเว้าเนี่ยพี่น้องเอ้ยนะครับ เลขเพื่อนผีเพิ่นให้หาศูนย์ศูนย์หาตัวเดียวพี่น้องหมอเลยเว้าได้คลิปไปด้วยว่า ผีบอกหนตัวแต่เขาก็เลยซื้อศูนย์สี่แล้วอ๋อมันสิหลายตัวศูนย์หกบ่อยากได้ซื้อเสื้อรถหมอเลยว่าเนาะพ่อเนาะ
เออ
แต่ว่าบ่ได้เขียนให้คือว่าล่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าผีเพี้ยนผีเพี้ยนมันบอกตัวเดียวคักเนี่ยศูนย์หา ออกศูนย์หกเด้อนะครับ พอแล้วไปจมให้เพิ่นเด้อได้ยินว่าพอไปจมให้เพิ่นอยู่
เออไปอยู่
จมให้วันได้หรอวะ
โอ้ยโอ้ยมันบอกตัวแม่นๆซื่อๆตรงๆว่าจะบางหน้าบางหลังหั่นดอก
แต่บางหน้าว่าเรามันซื้อมาถึงเราทุนหน่อยเนาะ
เออ เงินทุนมันบ่มีทุนนั่นดอก
อืมศูนย์หาตัวเดียวเป็นตัว
งวดนี้แม่นผู้เก่ามาบอกอีกบ่ตานี่ที่ให้มื้อนี้ถามหา
เออก็ผู้เก่านี่
ผู้เก่า
ผู้เก่า
อืม
อันถามไปพี่น้องคนฟังของเขาหาคนตอนนี้ยินจากเทียเป็นหยังก็ได้ผูกเสี่ยวกับผี
เขามาขอผูกเกี่ยวเลยเขามาหาเลย
เออเขามาขอผูกเสี่ยว
เขามาหาอยู่เฮือนล่ะ
อืม
นอนหลับๆนี่ล่ะ
อืม
มาหาแล้วก็ฝันเนาะเป็นเป็นเป็นคือฝันนี่ แต่มันสิมันมันฝันหรอกมันเป็นความจริงหรอกเพราะว่าได้ลูกย่างไปนำเขาเลย
อืม
เขาก็
ความจริงกับยังพร้อม
ย่างฟ้าย่างผู้ฮ้อนน้องหุ่นโ
อืม
อืม
แล้วว่ามึงคันกูบอกมึงบ่เชื่อกู มึงบ่ซื้อมันว่า
อืม
โอ้ยกูบ่มีเงินเนาะซั่นดอกเงินบ่มีก็หาอันตัวว่าซั่นบ่มีก็หาตัวว่าซั่น
อืม ตอนเขาพาไปเขาพาไปเฮียนเขาบอกไปผูกเสี่ยว
พาไปเฮือนเขาหมดเลย
เฮียนเขา
อืม
ไปฮอดนี่แล้วว่าเฮาเปลี่ยนเสี่ยวกันเถอะเอาสิเดี๋ยวว่าพี่ว่าบ่
เออ
เออเขาเลย
ผีน่ะว่า กูสิผูกเกี่ยวกับมึงมันว่าจั่งซี้นะ
เออ
กูมักมึงกูสิผูกเกี่ยวกับมึงว่าซั่นเป็นเสี่ยวกันว่าซั่น
เป็นแม่ยิงบ่ตา
ผู้ชาย
อ๋อ
ผู้ชายผีผีผู้ชาย
ผีผู้ชาย
ผีผู้ชาย
มาขอผูกเสี่ยว
อืม
โอ้โดนตะปูเขา
อืม บ้านเก่าบ้านบ้านโน้นตั้งแต่สมัยหลายปีแล้ว
อืม โอ้มันเคยเป็นบ้านเก่าบ่พ่อมั้งหั่นน่ะ
เออ บ้านโน้นนี่แหละ
อืมบ้านโน่นนี่
จังจังย้าย จังย้ายมาพี่
ใหญ่มาอยู่โน่นพี่เนาะ
อืม
อืมว่าไงเป็นเป็นผีโน่นเมียเก่า
คือผีค่ะ
อืมมาขอผูกเสี่ยวเนาะแต่ว่างวดควันนี่เพิ่นมาบอกศูนย์หาตัวเดียวแขนเนาะ
นี่ศูนย์ห้าตัวเดียว
โอ้ยหมอรวยกับซัวอะไรว่ามันเตรียมแล้วก็เลยบ่อยากเขียนอีกนะนะว่าศูนย์หกก็ซื้อเอารถเพิ่นอยากได้ว่าซั่นก็ซื้อขึ้น
เลยบอกเขาดิ
หมอรวยนะตัวลงนี่แหละว่าซั่น โอ้ยแม่นทักแม่นแน่เนาะพี่พอก็ได้ศูนย์เนี่ยเลยไปจมให้เขาจะฟ้าวันนี้บอกก็บอกตรงๆรถไปเด้
เออแล้วไปจมเขาจมให้มันว่ามึงมาหากูเด้อซั่นเนาะก็ไปสุด
อืม
พันยาพันหยังจุดให้ให้มันนั่นแหละอืมเขา
ไอ้เด้ ไอ้
เขาอยากได้อยากสูบยามันว่าเอาพันยามาให้กูสูบเด้อว่าซั่น
เออ
ก็เลยไปก็เลยขี่ยานไปละจอดจักรยานไว้หั่นก็ลงไปนั่งเล่นหม้องมันอยู่นั่นล่ะ
วันนี้มาฝันแต่พอหรือมาฝันวันตัวใดตัวเลขมาเนี่ย
อืมมาฝัน
ฝันวันใดพอเอาบอกฟังเนี่ย
ฝันว่ามันมาบอกเลย เอาเด้อบัดนี้ว่าซั่นมันว่า35เด้อว่าซั่น935ว่าซั่นมันว่า
อืมที่แรก
บอกคักเนาะ
คำแรกกับสามห้า
เออคำแรกสามบอก35
อืม
คำสองนี่ต้องมาว่าเก้าสามห้า
คำ เออก็มาว่า935
อื มมันงวันนี้มารวยไปพลาดได้ไม่ตื่นวันเนี่ย ลาบเรื่องงวดก้อนนะ
ซื้อขึ้น ซื้อขึ้นซื้อลงติ
ซื้อขึ้นซื้อลงเลยวันนี้ไอ้สามห้ากับสามหก
ส่วนมากซื้อซื้อเลขมักผิดแต้มเดียวแหมตา
สามสี่หล่น
ซุงวดแหม
อืมคือกันเนอะเนาะมันตีนี่
เออเออ
แต่
แหละ
แต่ผู้มาถ่ายนี่ก็ผิดแต้มเดียว ว่าแม่นซุงวด
ซึ่งอะไรอะไรเด้อ
เออสุยแต้มเดียว แต้มเดียว
อืมเขาก็ซื้อขึ้นถือลงแล้วมันจ้า
แล้วก็ว่ามันหลายตัว
มันหลายตัวเนาะนะครับ นี่แหละความความทุนมันหน่อยเนี่ยแหละเขาก็บ่อยากซื้อหลายตัว แต่ว่าก็เน้นๆเลยคือเก้าสามหากับสามหาเนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
อืม ที่เหลือพี่น้องคือว่าสิซื้อขึ้นซื้อลงก็แล้วแต่เนาะ
อืมแม่น
ค่ะ
แต่ว่าผีเพื่อนเพื่อนนี่มาบอกตัวเดียวเลยสามหากับเก้าสามหานะครับ
พระท่านอยู่วัดเนาะเพิ่นก็
เลขของตานี่บ่ได้ตีเนาะ ง่ายอยู่เนาะ
บ่ได้ตี บ่ได้ตี
มีตั้งสีได้ไม่ตื่นน้ำใด
มันง่ายแหมตา
เราสิเราสิมาบอกโตเลยติ
บอกเป็นตัวรถน้ำใดก็ได้
บางคนสิฝันเป็นปัญหาตีจั่งใดจั่งใดจั่งซี้แหม
เออ
มันตียาก อันนี้มันง่ายอยู่นี่
รอบแรกที่เขามาบอกเนาะตั้งแต่มาบอกที่แรกพุ่นบอกถูกเลยดิผมก็บ่ซื้อหรอกซื้ออยู่ซื้อพันเดียว
โอ้
ซื้อ
อือ
15บาท14บาท
อืม
เด้ได้พันเดียว
ซื้อพัน
ตาเพิ่นก็บ่มักซื้อเลขหลายเนาะ
โอ้ ถือกิริติตาคนนั้น
แล้วก็ถูก
โอ้ครั้งแรกเนี่ยเพิ่นมาบอกสิบห้าถือว่าซั่น
ติ บอก
นี่ไปบอกอยู่เสาก็ยังนั่นเนาะพอเนาะ
บอกครั้งแรกถูกเลยติ
เออ
บอกอยู่เสาไหม
เออบอกกับเสานั่นมัน
ก็ก็ถูกอีก
ปาคนเขียนไว้ให้เด้
เออ
มันออกตัวหนาเรื่องไหนนี่ล่ะ
มันออกหยังอะ95หรือ 59เอาเจ็ดอันนี้เนี่ย375เนาะ
สามเจ็ดสามหาหรือยังสักอย่างน่ะ เออเจ็ดหายังนี่ล่ะนะจำจำมาผิดอยู่
นี่ นี่เออ
ส่วนมันออกตัวหนาแล้วออกตัวไหนนี่ล่ะ
มันออกมันถูกอยู่
มันต้องมันต้องสลับเนาะ
เออ
อืมอืมก็เลยบ่ได้ตัวตรง
อืม
แต่ว่างวดนี้เพิ่นมาแปลกเด้อพี่น้องเพิ่นบอกสามห้าเก้าสามห้าเป็นแนวทางของพอรวมสุขเด้อนะครับ
อืม เออมาบอก
เลขผีเซียวเด้อมาบอกในวันนี้นะครับ
โอ้ งวดนี้ที่ว่าถ้าถือกะสิสิเป็นโชคก็เป็นเฮ็ดบุญให้มันอยู่ดอก
เฮ็ดบุญให้ ครับผมเอาผีบอกนะครับ ตัวเดียวหางเดียว
เออ
สามห้าเก้าสามห้านะครับ
อืมสิ
ที่เห็นสามหกสามสี่ว่าแม่นหยังเมารวยแก่ล่ำ
เฮ็ดบุญหาเรา
เมื่อพลาดอีกเนาะไม่ตื้อเนาะ
มันก็ บ่แม่นว่าเฮ็ดบุญหาหรอกสิไปเฮ็ดเรือนน้อยให้มัน
ค่ะ
โอ้เฮียหน่อย
อยู่
อืม
ก่อนเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเรือนให้
อืมเอา
เสาเดียวก็ได้
วันนี้ก็ขอแก้มือเด้อนะครับสามห้าแม่นเขาเซิงวันนี้ก็เด้อกับสามตัวกับสามตัวตรงหลเนาะพอเนาะสำหรับเลขเพี้ยนผีนะครับ อืม พอรวมสุขนี่แล้วก็ว่าเพิ่นเคยให้ดูอยู่เคยเข้าดูอยู่งวดนี้เพิ่นไปจมให้ขอตรงๆรวดวันนี้เลยให้คักให้เนี่ยให้สามหาครับเก้าสามหานะครับทั้งบนทั้งล่างเออว่าแม่นเนาะสามตัว
สามตัว
สามตัว
เออสามตัวบน
บน
สามตัว
สามตัวบน
เก้าสามห้าบน
เออ แล้วก็สามหาสองตัวบนเงื่อนล่ะ ก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องหามังนํนะครับสำหรับพอลมสุข
ก็เป็นตาเฮ็ดเรือนให้เพิ่นอยู่เดะล่ะตาเพิ่นสิได้มาบอกไปเรื่อยๆเพิ่นสิ
อืม เพิ่นบอกดีเด้ พอเราทุนหน่อย
เพิ่นสิบ่ได้หนีจากนี้นะเฮ็ดเรือนให้เพิ่นอยู่
พอเราบ่ เพิ่น
ว่าเป็นตาเฮ็ดอยู่ดอกก็เว้ากับหลวงตาหลวง
เนาะ
อืม
ตาว่า
เพิ่นสิมาให้โชคเนาะ
ให้มาให้เลขอีกสักก่อนจังไปเฮ็ดให้
จั่งสิเฮ็ดให้
เออย่านหลวงตาว่าย่านเพิ่
ย้าน
เพิ่
ย้าน
นบ่มาหาอีก
นมาบอกอีก
ย้านเพิ่นบ่มา
ย่านเขาบ่มาหาอีก
เออเฮาไปตั้งเสาไว้ก่อนเสาหนึ่งตา
ว่าท่านแล้วหาเงินอีกก่อนดิ
หาเงินเดียวกันได้สี่เสาหาเสาว่าไปนั่นน่ะ
ต้องมาบอกจั่งสิมีเงินเฮ็ดให้
เออเอาแล้วกัน
เออเออต้องเว้าอย่างนั้นเนาะ
ตาก็ว่าจั่งซี้ อา
แล้วเราตั้งเสาไว้ก่อน
ตั้งเสาไว้ก่อนจัก
บ่มาบอกบ่ได้เดะ
จัก
เออ
บ่มีเงินเฮ็ดให้
เสาเดียวซะก่อนดิ
มีทุนก่อนก็ต้องค่อยอันขยับขยายนั่นเนาะ
ก็ว่าไป
อืม
แม่นเดะล่ะเนาะ
เออ
ต้องมาบอกจั่งสิได้เรือนอยู่ว่าจั่งซี้ตาว่า
อืม
มาบอกให้มันแม่นแม่นบ่มีเงินเฮ็ดให้เดะบ่มาบอกเลขอีกว่า
ก็เอานะครับก็สิค่อยเฮ็ดไปเนาะเฮาทุนหน่อยเฮาก็เฮ็ดตามหน่อยเนาะให้จักหลายๆงวดกันให้มันคอยมีทุนตัววันนี้เฮาก็ตั้งโค้งไว้ถาเพิ่นเฮ็ด
อืม
สิ
ซื้อเหล็กซื้อหยังมาไว้ขึ้นโค้งไว้ก่อน
สิเฮ็ดไว้หม้องใดล่ะตา
โทษตั้งเสาก่อน
พุ่นมีน้องอยู่
ฮะ
อืมเฮาก็
น้องเป็นน้อง
เฮาเฮาประกอบอยู่นี่แล้วไงแม่นเต
ที่บ้านเก่านะเป็นบ้านเก่าเลย
ฮะ
เฮาก็ประกอบ
แต่กี้บ้านโน้นอยู่พุ่น
ติ
ประกอบโค้งไว้จะน้อยแล้วก็ต้องคอยยกไปพุ่นก็ได้
อืม
ก็ต้องง่าย
โอ้เฮ็ดเฮ็ด
เออเขายกไปก็ได้
เฮ็ดเป็นอันนั่นติ
เออในงวดนี้เฮาก็ตั้งโค้งไว้ก่อนตั้งเสาไว้ก่อน
เราเฮ็ดเป็นเพิงน้อยน้อยติเฮ็ดแบบ
ในงวดหน้าก็ต้องคอยเอาตอนไทยมุ่งเลยนะเออก็ต้องคอยเทบันไดเทหยังเว้นนะเนาะหาแป้นเฮียนเด้อ
บ่ได้เฮ็ด
ก็เฮ็ดเป็น อั่น อิหยังเกาะบ้านหลังน้อยน้อยน่ะบ่
ในเฮ็ดนั่น ในบ้านหลังน้อยๆหั่นล่ะ
หลังน้อยน้อยบ้านทรงไทยน้อย
อ้าวนะครับงวดนี้ไก่โชคให้มันน้ำพอลูกสุขเด้อนะครับ
ก็
ผีเพี้ยนเพิ่นบอกครับบอกเนี่ยนะครับหนึ่งงวดก่อนศูนย์หาตัวเดียวแม่นไม่ตุ้ยเอ้ยซื้อขึ้นกันมันเทกแล้วโอ้ย
ดี
มันก็บ่ มันบ่หลายโตเนาะ
อืม
ซื้อก็บ่ได้ซื้อยากเดะ
ว่ามันมันมาท่วมกับเลขกัน
มันน้อยโต
มันมาท่วมกับเลขกันตอนตะปู
เอ้
ความมันสิแปลหน่อยเนาะพอเนาะ
เออ
ให้บอกว่าเอาดอนตะปูที่ได้ดอกเงินเนาะหั่นน่ะ
อืม
ให้ย้อนว่ามีเล่นดอนตะปูนำเลยน่ะก็เลยได้มาเพิ่มเข้าแปดนำ
อืม
ให้แม่นซื้อแต่เลขหมู่เพิ่นนี่มันถือ
เออ อันนี้ได้อืม
อืม
เลขรถตะปูนมันให้ 98มันมามันได้เลข 98มันเลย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 เป็นเลขสองตัวไปนะ
อืม มันเลยมันเลยบ่ได้เขียนหลาย มันเลยแปล มันเลยหลายตัวแล้วไม่อยากตัดดีไหมตัวเอง
เออเลยหลายตัว
เออ
นี่มันก็ถามแล้วเนาะแล้วไม่อยากเพิ่มอีกนะแต่ในคลิปเนี่ยบอกอยู่ว่าซื้อศูนย์หกนำเด้อ
เออ
เดี๋ยวบอกอยู่นะพอ
เออ
อ่าฮะเอาวันนี้พี่น้องให้โชคให้มานำเลขผีเพื่อนพอรวมสุขเด้อนะครับ มาบอกว่าหลายตัวให้สามตัวบนสามเอ้ยสองตัวบนเหมือนกันนะครับ มีรางพอหรือซื้อบนซื้อรางรถ
ซื้อบนซื้อล่างว่าตั่วเนาะ
เนาะ
เกือบ
แต่ว่าเปียงเนาะสาเลขตัวเดียวเนาะ
มัน มันจั่งบ่พลาดซื้อบนซื้อล่าง
อ่านะครับกับมี
ลายกับตัวเดียวจริง
มีอันเขามาบอกเก้าสามห้าแล้วก็สามห้านั่นไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
เขาก็ซื้อขึ้นซื้อลงก็คือได้เป็นสามหกสามสี่สามนั่นเด้อนะครับ แต่ว่าตัวมาบอกอีหลีนะคือสามห้าครับเก้าสามห้าเด้อนะครับวันนี้เป็นเลขพอลุมสุกนะครับเอาเรือกันมาเป็นสะพานบุญให้คุณพ่อนะครับ คุณพ่อเราอยู่บ้านผู้เดียวดูเต่าไปเฮ็ดงานเบิดนะครับ คุณพ่อก็อยู่บ้านผู้เดียวนี่แหละก็รายได้บ่ค่อยมีเนาะพ่อเนาะ
ๆอืม
อืมเพิ่นเราก็ผู้เฒ่าแล้วนะครับก็มาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นบ่ได้โชคหมานก็ก็คิดฮอดพอลุมสุกเด้อนะครับ ไปโชคหมานกัน เลขสามตัวในงวดนี้นะครับสองตัว
ถือเด้อ
ขอบคุณพ่อหลายที่แบ่งปันลูกหลานนะให้ลูกหลานได้
ขอให้ถือ ขอให้โชคโชค
ครับให้ลูกหลานได้มาซอยเนาะ
อืม
อ้าวขอบคุณหลายๆเด้อนะครับเดี๋ยวจะมาโชว์มันกันของสิได้สร้างบ้านให้เพิ่นเด้อนะครับสำหรับภูมิผีผีน้องจิกนะผีน้องจิกเนาะ
น้องจิกเออพุ่มน้องจิกพุ่มปีน้องจิก
ครับผมโชคโชว์กันมันครับ